สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะครับนายเบนซ์จากช่อง NINEBENZ channel นะครับ วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมากินนี่เลยครับบะหมี่ซอสดำเกาหลีนะครับ หรือเขาเรียกว่าจาจังมยอนนะครับไอตัวเนี้ยที่ผมได้มานะครับเป็นแบบสำเร็จรูปอะมันไม่ได้แบบทำใหม่ๆนะครับพอดีแถวบ้านผมอะมันไม่มีขายผมเลยได้เป็นตัวนี้มาครับ ยี่ห้อนี้เลย นะครับ เป็นบะหมี่ดำเกาหลีตัวนี้จะเป็นรส spicy นะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ครับ2ห่อแล้วก็มีไข่ดาวครับ2ฟองแล้ววันนี้ได้ <laughs> ไข่เยี่ยวม้าแตกๆมา1ใบครับ ก็มีกิมจินี่มีกิมจิเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเรากินของเกาหลีอาจจะต้องพึ่งกิมจินิดหน่อยนะเพื่อความแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนนะแต่ก่อนไปกินนะครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามเพื่อนๆหรือน้องๆนะครับ ว่าไอ้แตงกะแลงเนี่ยครับมันคืออะไรนะมันแบบมันเต็มไปหมดเลยนะครับ ใน TikTok ของผมนะมันคลิปนึงอ่ะมาคอมเมนต์กันแบบเยอะมากเลยนะครับ แตงกะแลงเนี่ยผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนเริ่มต้นมานะ เหมือนมาเม้นก่อกวนนะครับเนาะแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีก็โอเคนะ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับนะใครจะเม้นอะไรก็เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ แต่อยากรู้เหมือนกันนะใครเป็นคนคิดนะครับ ใครเป็นหัวโจกนะ เพราะว่าแต่ละ account แต่ละ account แต่ละคนมาไม่เหมือนกันเลยนะครับ บางคนก็จะเป็น CEO บางคนก็จะเป็นรองประธานใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่มาคอมเมนต์นะฮะแตงกะแลงนะครับ หรือใครรู้นะว่ามันคืออะไรมาคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปหนึ่งลงไปนี่แตงกะแลงมานี่แน่นเลยครับ เป็นร้อยคอมเมนต์เลยนะ ก็ฝากด้วยนะครับเนาะมากินกันดีกว่า เส้นมันออกดำๆหน่อยนะ เนี่ยครับอ๋อตอนนี้เหนียวมาก นี่ครับ เส้นมันจะออกดำๆหน่อยนี่ไปลุยครับ เคยเห็นนะในเกาหลีมันจะแบบเขาเรียกอะไรเส้นมันจะใหญ่ๆเหมือนเส้นสปาเกตตี้อ่ะแต่ผม หาไม่ได้อ่ะเดี๋ยวถ้าหาได้นะเดี๋ยวมากินให้ดูนะครับ อันนี้เอาเป็นแบบสำเร็จรูปไปก่อนนะ เพราะว่าอยากกินดูซีรีส์เยอะ <laughs> มันจะออกถั่วๆหน่อยนะครับ ก็มันคือซอสถั่วดำอะนะ เราครับจัดกันง่ายๆ มันจะมีความเผ็ดๆหน่อยนะเพราะว่า ของผมเนี่ยเป็นรสสไปซี่ ที่ผมเลือกมานะครับมันจะมีแบบรสธรรมดาก็มีนะมีหลายยี่ห้อนะครับไปหาเลือกกันได้นะ ใครอยากลองนะครับยังไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นไงนะมาลองอย่างนี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปหาของจริงแบบที่เขาทำมันใหม่ๆเนาะ เหนียวอ่ะ ผมแนะนำนะต้องมีกิมจิ มันจะเข้ากันมากเลยครับ นะครับ จาจังมยอนคำใหญ่ๆครับจัดไป ไข่เยี่ยวมาครับ แบ่งหน่อยแบ่งหน่อย กินอะไรดำๆก็ต้องไข่เยี่ยวม้าเนาะ นี่ครับ จัดไข่ครับไข่ดาว คำใหญ่ๆไป น้ำกิมจิ นี่ครับวันนี้มีน้ำส้ม ชื่นใจ รสชาติไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับเป็นสไปซี่นะแต่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่อร่อย รสชาติคนละแบบกับไอ้มาม่าเผ็ดเกาหลีเลยนะครับไอ้ตัวนี้จะออก เค็มๆหน่อยนะมันจะมีรสเปรี้ยวนิดนึงอ่ะอันนี้ไม่รู้จักอะไรนะมันจะมีความเปรี้ยวๆนิดนึงนะ ตามด้วยไข่ ใส่ไปให้ครบ จริงๆในซองเขาจะมีพวก เป็นพวกถั่วลันเตาอะไรด้วยนะครับ ที่เขาให้มานะ หมดไวมาก หิว <laughs> แต่ผมว่าดีนะซื้อมาเก็บไว้เป็นแพ็คอะครับแพ็คหนึ่งประมาณ น่าจะประมาณ140มั้งนะผมจำไม่ผิดอะได้5ซองนะครับ ก็คุ้มอยู่ นะแต่ถ้ากินของที่เขาแบบทำสำเร็จก็น่าจะประมาณ100กว่าบาทเหมือนกันนะแต่นั้นได้จานเดียวนะครับ <laughs> คำใหญ่ๆ โปะไข่ครับโปะไข่ จัดดีครับคำใหญ่ๆ ไหวไหมเนี่ย <laughs> คำสุดท้ายเพื่อนๆ เอาให้หมดจุมจิ อร่อยมากครับ เครื่องเลย ปิดท้ายด้วยน้ำส้มครับ ก็หมดไปแล้วนะครับกับบะหมี่ซอสถั่วดำเกาหลีนะครับ ก็ อร่อยนะครับนะเดี๋ยวถ้า มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะจัดที่เขาแบบทำสดๆใหม่ๆมาให้ดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะมีความเหนียวเยอะหรือเปล่านะ แต่สำหรับผมถ้ากินเป็นเส้นบะหมี่อย่างนี้ก็อร่อยไปแบบเนาะแต่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ NINEBENZ channel นะเป็นกำลังใจให้กันครับ มีกำลังใจทำคลิปหาวัตถุดิบอะไรมาทำมากินกันเนาะและที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ ยังไงเจอกันอีกที EP หน้านะครับ ว่าผมจะมากินจะมาทำอะไรนะครับไงก็ฝากด้วยนะ แตงกาแลงนะครับ ใครรู้ความหมายมันคืออะไรนะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย